สวัสดี สวัสดีพี่ เอฟ ซี มาทุกคนเด้อมื้อนี้กับพบกับช่องของดรีมด้าสาวน้อยล้องชานทุกคนมื้อนี้วันนี้หนูพาทุกคนมานี่ภูถึงภูซึ่งเป็นสวนยางของพ่อแล้วและแม่และแม่เวิร์นเพื่อจะมา เพิ่นเอิ้นอย่างเกาะถางหุ่นหญ้า เพิ่นเอิ้นถางอย่างเกาะ ถางนั่นนะ หุ่นหญ้าหรือว่าหญ้าถางหญ้าถาง อ๋อเขาเอิ้นว่าฮื้อไห้ วันนี้หนูกับพ่อแล้วพาพี่ๆมาดูวิธีการฮื้อให้ <laughs> นี่ พอแล้วบอกน้องดิว่า เอาพาน้อยไปแล้วสิฟันอย่างได้ก็ฟันไปโลดจ้ะ <laughs> เดี๋ยวตัวใหญ่ๆพอเฮ็ดเอง ว่า ทุกคนไม่ได้ขึ้นมาโดนมุงโคตรหกเลยอุ้ย นั่น เดี๋ยวเดี๋ยวนะ มักนัด เฮ้ย ยังว่าหายสินะพ่อเนาะ สุกเลยย่างผ่านเมื่อกี้ไม่ได้สังเกตว้า ทุกคนดูสิ โอ้ นี่ผลไม้ อยู่สวนน้องดีมเองแถวพุ่นบ่ออกเถื่อ นี่อันนั้นมากอย่างพอมุงม่วงเนี่ยน่ะ เห็นบ่ฮะ ต้นนั้นน่ะ อ่ะพอบ่ได้ยิน พอแล้วถาง ไห้วุ่น โอ้ยพ่อ พุ่นอีกหน่วยนึงอยู่พุ่น เดี๋ยว ทุกคนหนูเห็นสับปะรด อยู่ที่ สวนยางพ่อกับแม่ ลูกนั้นโตมาก ลูกใหญ่มากนะคะดู โอ้ ทุกคนหนูไม่ได้ขึ้นมานานดูสูงมาก พอแล้วว่าอีกสักปีสองปีพ่อก็จะกรีด กรีดยางแล้ว โอ้ สุกมากหลาย ว้าว อุ้ยทุกคนมีตัวผึ้ง น้องอยากกินเหรอ ทุกคนหนูไม่คิดว่า อยู่สวนพ่อหนูจะ มีสับปะรดเยอะขนาดนี้ อันนี้หนึ่ง เดี๋ยวหาอีก ว้าว นี่ อันนี้ยัง ยังไม่สุก ยังไม่เหลืองเช่นแล่น เย็นแลมตอนสุด ว้าว อันนี้ลูกที่เท่าไหร่แล้วนะหนึ่งสองสามสี่ห้า ลูกที่ห้า ใครจะมาขโมยก็มาสิคะ มีคนต้อนรับแน่ ยุง ทุกคนรู้ไหมหนูมาถึงยุงแบบเยอะมากตอนนี้คันไปหมดแล้ว นี่ เฮ้ย เยอะจริง อืมอุ้ยมีตัวอะไรมากินอ่ะ โอ้โห ว้าว สองสี่หกเจ็ด มีเจ็ดลูก ปฏิโท นั่น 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 ไว้ทุกคนเดี๋ยวหนูเอาตัวนี้ไปก่อน น่าจะหมดแล้วมั้ง ใช่ไหม ไม่รู้ นั่นตรงนั้นเป็นกระท่อมที่พ่อทำไว้ ว้าวโอ้ทุกคนทุกคนว่าอันนี้ตัวอะไรกินอ่ะ เนี่ย ทุกคนดูมัน เออแต่ ทุกคน ใหญ่มาก น่าจะหวานนะ หรือเปล่า เดี๋ยวต้องเอาไปชิม แต่วันนี้หนูมาทางไหจริงๆ ทุกคน ดู โอ้ยยุง ทุกคนดูยุงเยอะมากหนูไม่อยู่แล้ว หนูอุด ตรงนั้นก็มี นี่ เพียบเลยอ่ะ จะกินไหวหรือเปล่า <laughs> นั่น ทางนั้นแล้วก็นี่ ว้าว เยอะไปหมดเลย ทุกคนว่าเป็นตัวหนูหรือเปล่าที่มาแอบหรือว่าตัวนก เดี๋ยวลองไปถามพ่อเผื่อพ่อรู้ อุ้ยทุกคนหนูตื่นเต้นว่ะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่หนูมาเก็บสับปะรดอยู่บนภูเลยนะ เก็บสับปะรดอยู่บนภูเขาอ่ะ เพราะว่าสวน สวนแถวใกล้บ้านก็มียุง โอ้เลือด โอ้ ไม่อยู่แล้ว ยุงเยอะมาก พ่อ ทุกคนดูสีน่าอร่อยไหม นี่ทุกคนมีผลไม้นี่ด้วย บ้านพี่ๆเรียกหมากอะไร บ้านหนูเขาเรียกหมาก ชิบ พ่อ ลูกได้นี่มา ตัวยังบุกกัดมึงไหมเป็นปองอยู่ ตัวหนู โอ้ มึงเป็นปองมาใหญ่ทางเทิงพูดหัวบ่ค่อยหลาย มีตั้งเจ็ดแปดหน่วยพุ่นน่ะ
สุกอยู่วะ
สุกแดบ่สุกแดสุกบ่ค่อยหลายค่ะพุ่นน่ะ
ใครอยู่
จังไหนบัดเมือคนคนเมือวะเลยจังไหน
เออเป็นเมียเก่าเมีย
โอเค พอแล้วว่าบัดเมือแล้วค่อยเอาเมือโอ้ อันนี้ลูกเก็บมาก่อนเพราะว่าเดี๋ยวตัวหนูมากินอีก อึบ อึบไปปอกกินแต่สวยนี่เอาข้าวมาด้วย เมื่อกี้ถึงยุงกัดอยู่คอ โอ้ เดี๋ยวเราไปทำงานช่วยพ่อกันดีกว่า ยุงอ่ะ มาอัปเดตกันดีกว่า ตอนนี้ผ่านไปได้ระยะหนึ่งแล้วแล้วแบบ ก็เบื้องแล้วแบบดีกันแต่ก่อนเยอะ นี่แถวนี้ก็ยากอะสิแบบ เรียบร้อยหมดแล้ว แถวนี้น้องดีมเห็ด นี่ วันตรงนี้น้องดีมทำ แล้วตอนนี้ก็เมื่อยแล้วก็มานั่งพักผ่อน ว้าว นี่เมื่อกี้แถวนี้นะเป็นแบบป่าแบบโอ้โหโคตร ดกโคตรหนา ตอนนี้พอแล้วกำลังสิจัดการเอา นี่ออกปุ่มนี้ พื้นที่สิเต็มละ อึ๊บ นี่ ตอนนี้ลงมาเบิ่งพออยู่ทางกอง ทุกคนว่าพอแล้วเฮ็ดแป๊บเดียวแถวนี้แบบ โอ้ เมื่อกี้อุตส่าห์ถ่ายโทรศัพท์ค้างคลิปหายเลย <laughs> สาวเว่าได้ว่า พอแล้วว่าอีกประมาณหนึ่งปีเดี๋ยวพอแล้วสิกรีดตัวทางถึงนี้มันบ่
เออเด้อ
นี่พอแล้วจะเลือกกรีด
น้อยๆกับปะ
แม่นพอแล้วบอกว่าตัวใดน้อยจะปะก่อนตัวใดเอาใหญ่ๆแล้วก็จะกรีดประมาณสี่สิบห้าสิบต้นนี่เนาะ เออพอดินเฮามันสุดทางกองพุ่นแม่นบ่
เออจำ
อ๋อมีห้วยน้ำอันแบ่งไว้แม่นบ่ <laughs> ทุกคนเบิ่งต้นไม้ตัวนั้นใหญ่ๆแต่ล้มอยู่หั่น อันนี้มันพอแล้วจะเอาออกที่ตัวต้นเอาใหญ่ แล้วตัวน้อยพอแล้วจะเอาจักรมาตัดเอา เพราะว่าถ้าเอาจักรมาตัดเอารถบัดเดียวมันสีจักสิเป้นะพ่อเนาะ
บ่เห็นเลยมันมี
<laughs> ฮะ
ตามกระดันตามกระสอ
แมน ยุงกับบ้าไก่หลาย อ่าอุ้ยพอลูกเห็นแมงดา มันบอกตัวสีส้มๆอันนี้แมงแมงดาบ่
มันได้
อ้าวบ่แม่นวะ แมงหยังล่ะ
อันนี้มีไม่มีไม่มีที่ตายก็เสียง
โอเค เกือบจับไปละ แต่ดีที่พ่อห้ามไว้กัน เมื่อกี้อุตส่าห์โซตัดไป โซตัด แล้วก็หลายอย่าง แต่คลิปหายไปเลยเออ อุ้ยหมากนะมันเหลืองๆเอาสุกเดียวละตัวนั้น มักห่ำ <laughs> ช่วงนี้ก็สิมีน้ำหน่อยหนึ่งยินเสียงน้ำพานอยู่ นี่ข้างๆเขาก็จะเป็นสวนยางคือกันเลยได้ แต่ของเพิ่นคือสิน้อยกว่าเฮาเนาะพ่อเนาะ เบิ่งจากลักษณะ
นี่สองปี
อ๋อของเพิ่นสองปีของเขาจักปีละฮอดหรือบ่หก ห้า
อันนี้สี่ปีเพิ่งสามปี
อ๋อสี่ปี อ๋อลื่นกันปีเดียวเนาะ พอแล้วเข้าไปข้างในล่ะ ทุกคนต้องแบบค่อยๆย่างได้ป่ะเพราะว่าเท่านี้เป็นภูแบบสั่นไปเลยเดี๋ยวกิ้งตกลงไปละ เดี๋ยวกิ้งตกลงไปแล้วแบบบุกกุ้มนะแต่เมื่อกี้น้องดิบก็เกือบพลาดไปหลายเทื่อเลย ความมื่นเกือบพลาดไปหลายเทื่อละ ใครจะมีสติ <laughs> เกือบไปแล้ว โคตรมื่นเลยเพราะฝนหาจะเสาตก แบบตอนน้องดีบก็พอแล้วมาขี่รถมาบอกฝนยังตกอยู่เลยมาฮอดค่อยแบบเสา อืม นี่ เอ๊ะล่ะ นี่ แถวนี้พอแล้วสิอันถางเพื่อปลูกยางซะอีก นี่ทุกคนนอที่ตอน โอ้คันคันคัน นอคล้ายๆตัวที่พอแล้วไปซ้อมตอนนั้น
อย่างต้องได้เอาตาเขียวละเบ้าบ่มีแล้ว
ต้องได้เอาตาเขียวแล้วเนาะพอ
เบ้าแพงสองห้าห้าสามสิบเดี๋ยวนี้
ปอ เบาหนึ่งน่ะ เฮ้ย
อย่างให้กินเป็นไหม
ได้เขาเอิ้นมักห่ำ <laughs> แม่พาเอิ้น <laughs> นี่ถ้าสุกมันสีสีส้มกันหันอันนั้นหัดได้สุกใหม่ๆอ่ะนะ ยังบ่แซ่บเทื่อ ขอบคุณค่ะ หลายเทื่อเลย มือซ้ำหมดเลยเพราะว่าเกือบล้ม นี่ ทางกองจะเป็นอย่างที่มันขีดแล้วอย่างพ่อตาน้อย
ห่างได้เดือนสิบ
หึ
ห่างได้เดือนสิบปีสองพันเก้าสี่
ทางแต่เดือนสิบปีสองพันสิบสี่จนตอนนี้เดือนห้าปีสองพันสิบห้า
ได้เดือนละลูกละ
ได้ เจ็ดเดือนเดือนสิบเด ได้ อ่านเจ็ดเดือนป่ายโอ้ นานมาก
ทางไปทางไปก็ไม่เห็นเห็ดตาบเลยเนาะ
เนาะแบบทางไปทางไปแล้วเจอขุมทรัพย์แบบว้าเห็ดตาบซะพอ แบบเป็นฝุ่งอยู่เนาะโอ้ยุง เป็นตะคักอยู่จังสัน <laughs> เขาขายเห็ดตาบอันโลเท่าไหร่ละเดี๋ยวนี้
ดูดอกบานแสนห้าดอกจูมสองแสน
ปอ ดอกบานแสนห้าดอกจูมสองแสน เอ้ยหน่อยพอดอกจูมแซ่บกว่าเดี๋ยวเนาะ
จูมมันก็มันก็เขาซื้อมามันก็มีเปอร์เซ็นต์ได้หลายกว่ามันบ่เน่า
แมน
แล้วก็แซ่บกว่า มันหอมยังหวานกว่า
ใช่
บานมันก็ คนมันเน่าได้ก็มี
แมน
มามันก็แตกอย่างนี้ กินส่วนหนึ่ง
ฟ้าดินตัวนั้นเนาะโคตรสั่นเลยพอ ฟูบลงแบบนี้มาเลยข้างๆกันเนาะ บัก
โอ้ยนี่ธรรมดาดอกตัวเทิงสั้นหลายตัว
เนาะตัวเทิงนี่เนาะบักสั่นๆเนาะ <laughs> ดินเฮาก็บ่ค่อยสั่นปานใดเนาะพ่อเนาะแต่ก็สั่นอยู่ ไล่เปอร์เซ็นต์ความสั่นรู้ว่าดินตัวนี้น่าจะสั่นกันหมู่ล่ะ ซื่อไปแบบนี้เลย
อยู่ในบ้าน
อืม
อยู่ในบ้าน ลูกผู้ใหญ่บ้าน
ลูกผู้ใหญ่บ้าน <laughs> ลูกเดี๋ยวลูกอย่าง ลูกพอแล้ว <laughs> ว้าว
แดดสักหน่อย จูด
ได้จังไหนละจูดวะ
จูดกอง
อ๋อ จะได้พอสิแล้วจูดกล่องนี้ โอเคทุกคนเดี๋ยวต้องดีมไปช่วยเฮ็ดเฮ็ดช่วยพอแล้วดีกว่าเดี๋ยวไปซอกพากันนะไปป้าพาเสร็จระบุ เมื่อกี้ถ่างถ่างไว้อยู่แล้วก็ย่างมาถ่ายแถวนี้แล้วก็ <laughs> จะเป้าเจได้ละ เดี๋ยวขอตัวไปซอกพาก่อนแล้วสิมาถ่างหุ่นไห้ช่วยพอแล้ว นี่คุณนะ ไม้เป็นกองแล้วก็ไม้เศษใดไกลๆก็ดึกทิ่มเพื่อที่ให้แบบเอาจักมาตัดค่อยบ่ถึกไม้นะพ่อเนาะ กองกองแล้วมันสิเอากระไฟมาจูด เออพ่อ ลูกเราสงสัยอย่างหนึ่งแต่ยุงก็บินไปบินมามันบ่เมื่อยวะ
ทนเอาเรียกมันเลย
เรียกมันสติ มันละตอมอยู่ตลอดไล่ไปมันก็ยังมาอยู่ อันอูดยุงกับบ่ได้นะ มันได้อยู่หน่อยหนึ่งช่วยหน่อยหนึ่ง ว้าว ฝุ่นเท่านี้ตึบเลยยังตึบอยู่ ว้าว ตอนนี้ก็เริ่มแดดจะออกแล้วนะ ปิ้ว เพื่อนเอารถจักรขึ้นภูเนาะได้ยินเสียงรถจักรอยู่
เรียกพี่อย่าง
โอ้เอาเพื่อนจิปลูกเวียอย่างเฮตัวนี้วะ
เอ๊ะยังติดแต่
โอ้ ดินพ่อตาน้อยวะ อันนี้ก็ดินพอแต่น้อยหรอ
ในบ้าน
อ๋อ เพิ่นแถวนี้เพิ่นสิปลูกยางหมดเลยนี่เนาะ
อืม
โอ้ แถวนี้ต้นยางหลาย เหงื่อจนออก ตอนนี้แดดเริ่มจะออกละ ยุงก็สิบ่มีแต่สิเปลี่ยนเป็นฮ้อนแทนคุณนะเมื่อกี้ตอมจุ เราเห็นนะ คันดิ ยุง ดู หลังจากให้เป็นกองเดี๋ยวพอเราชิมจูด โอเค ทุกคนน้องดิบเจอบงหานตอนยังน้อยน้องดิบจื้อได้ตอนนั้นมีต้นอย่างก็ต้นนาเหือนสองต้นนะ
โอเค
ต้นคูนน้องดิบไปปีนแล้วแบบมันจับอยู่มือเท่านี้แหละจื้อได้เลยเป็นตุ่มอ้อมเลยทุกคนเป็นตุ่มอ้อมอะไรนี่นะ แบบ โอ้ นี่ แล้วแบบเจ็บมากกว่าสิเซา บงหานแบบนี้เลย <laughs> แล้ววันนั้นพอบักทิมอะคือบ่เห็นวันช่วงหนึ่งวะ
พักชิมเลย
<laughs> บักทิมเลยเอาแต่ว่า นึกไปปีนั้นถึกบงนั้นแล้วพออันบักทิมเลย <laughs> แล้วก็ต้นอันนี้อย่างก่อนที่มันเป็นมันสวะอยู่ต้นหน้าเหือนลูกตกเลยอีเมลอีพอบักทิมเลย <laughs> ตอนยังน้อยดื้อกันเลยเนาะตกต้นไม้ตลอดแหละ เริ่มแปลนละ นี่พี่ๆตอนนี้ก็ ตอนนี้เลยตอนนี้แปลนหมดเลย พอน้องพ่อบอกน้องดิว่าเมื่อไปเอามังนัด บอกน้องดิเมื่อ ได้ประมาณนี้แล้ววันนี้น้องดิบกับชีเมื่อ สวยเติบไปได้ตอนนี้นะ ก่อนสิเมื่อสิไปเอามังนัดกันพ่อบอกว่าไปไปเอามังนัดก่อนละ แล้วก็เมื่อเป็นเมื่อก่อนพ่อเลยเดี๋ยวมือแรงพ่อค่อยเมื่อ เอากระเป๋าพ่อไปใส่มังนัด ไปทุกคนก่อนสิเมื่อเดี๋ยวไปเอา อัน มังนัดกัน จะเอาทั้งหน้าสองหน่วยนี้ซะเพราะว่า ทางในยุงหลายโพด บ่ไหว เมื่อกี้ยุงแถวนั้นยุงว่าก็หลายคนแล้วก็เลยว่าไปลูกเมือซะเอามังนัดไป ไปสู้น้องกินน้องด้า เดี๋ยวเอาขวดนี้ออกเออเจ็บ อืมหมด ทุกคนที่บอกว่า เออบอนนี่ออกยากกันหมู่ละเจ็บมือพร้อม หัวอย่ากิ้ง มดออกหมดเลยว่ะ มีมดอ่ะมดคันอีก นี่ได้ละ โอเคทุกคนน้องดิมขอตัวกลับบ้านกันนะคะนี่เต็มไม้เต็มมือเลย เจอกันคลิปหน้านะคะวันนี้เดี๋ยวพอแล้วก็จะจูดจังหน่อยจะน้องดิมเมื่อเฮือนก่อน ได้มังนัดด้วย บ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้ามือเต็มไม้เต็มมือเลย แถมมดคันแถวนี้อีก <laughs> นี่ ตา กินไหม ทุกคนดูสีแบบอร่อยมากน่าอร่อยมาก ฉันน้องดีมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวขอตัวกลับก่อนยุงเยอะมากสวัสดีนะคะบ๊ายบาย